สวัสดีครับ
เรียบร้อยก็ไม่ว่า
มารยาทครับผม
เออมารยาทดีคุณผู้ชมคะและบัดนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะเราอยากจะเห็นคนทุกบ้านรักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึก
ใน
ศึกสองบ้าน
ๆหัวหน้าอยากจะบอกว่า
ยังไงครับ
ตาย
ตายยังไงหัวหน้า
ที่บอกว่าตายละพวกเรานี่แหละ
จริงปะเนี่ย
แย่แน่ๆเลย
บอกนะว่านักนักร้องอีกแล้ว
นักร้องลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งที่ดังตั้งแต่ตัวเท่านี้
โอ้ยทำไมเตี้ยจังนี่เขานอนอยู่หรือเปล่า
ตอนนอนตอนนอน
ตัวเท่านี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างนี้
พ่อแถมเดียวเราดีกว่าครับ
กลับบ้านคุณโยยาเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยุ้ยมากับใครคะอีกสองคน
อันนี้สามีค่ะ อันนี้อันนี้เป็นหลาน
น้องชื่อ
น้องการค่ะ
น้องการกับพี่
พี่เล็กครับ
พี่เล็กพี่เล็ก
ครับผม
กับพี่
เรียกมาฮะ
ไม่ไม่เรียกอะไรผมบอกว่าผมรู้จักครับผมพี่เล็กมีอะไรก็มาคุยกับผมมา
ท่านรองดูสิเนี่ยโอ้โห เราสู้เขาไหวกันไหมเนี่ยทำไม
อย่าไปกลัวนะฮะ เพราะว่าผมนะฮะ ได้จัดแผนมาแล้วคือ ก็คือแผน ซี ซี อาร์ บวกหนึ่งครับผมรับรองว่าชนะแขกรับเชิญแน่นอนครับ
เริ่มแผนเลยเริ่มแผนเลย
เริ่มแผนเลยนะฮะ มาเลย
ฮะ
โอ้มาลูกมาลูกมา
เดี๋ยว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 
พ่อมาพ่อมาแล้ว
โอ้
จับลูกฉันตกเป็นตัวประกันเหรอนี่
เป็นลูกของพี่เล็กกับคุณยุ้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยตอนนี้
จะจะเก้าเดือนแล้วค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักสิบโลแปดแล้วค่ะ
เอาลูกไปคืนได้ไหมกลัวไปแล้วนะเราเอาไปแล้วนะ bye bye ทำรายการต่อด้วย ไปไหมไปไหม
อีกท่านหนึ่งเป็นหลานใช่ไหม
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานนี่เป็นลูกของใครครับ
เป็นลูกของพี่สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องคนนี้พูดได้ปะคะ
ชื่อน้องอะไรครับ
เนี่ยคุณคุณการชื่ออะไรครับ
ชื่อการครับ
ก็ชื่อการ
อ้าว
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดปี
นะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอพอไหมเพราะว่าเราจะต้องเริ่มศึกแรกอ้าวไปทำศึกแรกกันเลยดีกว่าก้าว
ศึกดวลมือ เลือกเลยดีกว่าจาก
กรุงเทพประกันภัย
ผลิตภัณฑ์เอเซนต์
เอ เอ เอส สาม จี
โยเกิร์ตดัชชี่
ผลิตภัณฑ์ ซี พี
วิกซอพลัส
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์
ฟอร์มล้างหน้าฮันนี่วี บี เอส ซี
โดบรอออน
เลือกเลือกเลยว่าจะเจอกับใคร
เชิญค่ะ อ้าวเลือกค่ะ
ดัชชี่ครับดัชชี่นะครับจะเป็นใครไปดูกันนะครับผมหนึ่งสองสาม
จะร้องเพลงอะไรต้องเลือกใครก่อนค่ะสองหรือสามหนึ่งสองหรือสามคะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงข้าวใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฟ้าลมลม ไอ้โล ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว แรง ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
ตายตายแน่ตักอะไร ตลกตลอดเลยอ่ะ
มา
เชิญครับคุณโก๊ครับ
ครับ มาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอม เต้น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝัน ลม ลม ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอ ไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม มา เหมือนอย่างโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน